โห
มาแล้วครับ
มาหอดห้วยไร่แล้วมาหาเก็บเห็ด
ปาดพ้นแล้วพี่น้องครับ
อ่ะพ่อ
ก็ได้สั่งภาพเลยนี่
โอ้โห
ตัดต่อ AI อย่างนี้ดิเนี่ย
อันนี้เฮือนนะนี่ นี่เฮือน มีเห็ด
นี่ผมจะเก็บไปสีเลยนี่ เพราะสุดท้ายแล้วห้องก็ไม่ได้กินมันอยู่แล้ว
เลี้ยงสวยๆสิ
แค่นี้อยู่แล้ว พี่เก็บมาวันที่4แต่ว่าบริมานี่ ครับ พี่น้องวิธีการเก็บเห็ดของผมคือ ผมบ่เอานี่หรอกเนี่ยแค่เอากินนั่นนี่
สงสัย มารอ
ไป หนึ่ง สอง ครับโอ้ย ปั๊บ มากินตัวนี้ลองยังไงนะโอ้ยนั่นเปิดถ่าย โอ้ โอ้ โอ้เดี๋ยวโอ้ นี่ตัวนี้แกแซ่บนี่นี่แกแซ่บนี่เอาดิเอาดิ ตัวนี้แกแซ่บครับ เก็บหมดเลยนะตรงนี้แกงอะไรนะโอเคลุยเลย ของฉัน โอ้ยแกแซ่บ เหลือแซ่บ ไม่ไม่ เอา ตรงไปตามที่ตาม เออแล้วเขาก็ได้กินหักแล้วก็ต้นมันไม่ดี เออปักที่ไหน เฮ้ย แล้ว เจ็บจุดเช่นนั้นผมพอแล้ว ยอด ยอด มื้อเช้านี้พอดีงามไหม สุดยอด
อาดเก็บเห็ด จักโลดิแม่
อยู่ที่ประมาณ 6 โล
โอ้โห เยอะมาก ไปล้างเห็ดบาดนี้ค่ะ แกงแซ่บๆ
โอ้ ไม่ต้องนะ ไม่